The Happening หนังเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ประหลาดในสวนสาธารณะในนิวยอร์กเมื่อผู้คนเริ่มตกใจและมีอาการแปลกประหลาดหลายคนเริ่มฆ่าตัวตายอย่างไม่สามารถอธิบายได้พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดหรือความกลัวซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นกลุ่มใหญ่การกระทำนี้ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทั่วทั้งเมืองและประเทศ เกลี y o ออ o มูนักชีววิทยาที่กำลังสอนในโรงเรียนได้รับข่าวเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นและเริ่มหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเขาร่วมมือกับเอลมาภรรยาของเขาและเพื่อนร่วมงานเพื่อหาทางหนีจากภัยพิบัติพวกเขาพยายามค้นหาคำอธิบายว่าทำไมผู้คนถึงทำร้ายตัวเองและทำไมการเกิดขึ้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ เหตุการณ์เริ่มลุกลามไปยังเมืองต่างๆขณะที่เอลิออดและคนอื่นๆพยายามหนีจากความตื่นตระหนกที่กำลังแพร่กระจายพวกเขาหลบหนีเข้าไปในชนบทหวังว่าจะหาที่ปลอดภัยจากการฆ่าตัวตายที่เกิดจากการควบคุมของธรรมชาติอย่างไม่สามารถอธิบายได้ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับผู้คนที่กลัวและไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ในระหว่างการเดินทางไปยังจุดหมายเอลิออดและกลุ่มเริ่มสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการที่พืชและธรรมชาติเริ่มปล่อยสารพิษที่ทำให้มนุษย์มีอาการป่วยและฆ่าตัวตายผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ต้องทำใจยอมรับว่าธรรมชาติกำลังตอบสนองต่อการทำลายล้างของมนุษย์ในขณะที่พวกเขาต้องพยายามหาที่หลบภัยจากการแพร่กระจายของสารพิษเอลิออด ได้พบว่าเขาต้องเผชิญกับความหวาดกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวและจากการที่เขาต้องปกป้องคนที่เขารักจากอันตรายเมื่อทุกอย่างเริ่มไร้หนทางเขาต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โลกได้เริ่มหันหลังให้กับมนุษย์เกลีออเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่ามนุษย์ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้อีกต่อไปและสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นผลจากการกระทําของมนุษย์เองที่ทําลายลอบและสิ่งแวดล้อมในขณะที่สถานการณ์เริ่มวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มสงสัยว่าอาจจะไม่มีทางรอดในที่สุดเมื่อความตายและภัยพิบัติรอบตัวเริ่มครอบนาเออิออดและกลุ่มเริ่มค้นพบวิธีการที่สามารถหยุดการแพร่กระจายของสารพิษได้ แต่การหยุดภัยพิบัติยังไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมได้และเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นสุดกลุ่มของพวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลกับธรรมชาติและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของมนุษย์